แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวขอ
โอ้ยแล้วมากินหญ้าเก่งแถบอ้วนนะ
ตั้งกล้องก่อน
อยากงัวแม่ลูกอ่อนกำลังสิอ้วน
ครับ
ลูกกินนม
ครับ
เออ
คุณตาสวัสดีครับ สวัสดีคุณตานะครับ
โอ้งัวงามพี่น้อง บรรยากาศก็ดีนะคะบ้านนอกมันเฮาเนาะนาซิดเนาะ
เออ
เพิ่นกับฟันดีดีเด้นาซิดนี่
ใกล้เคียงอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
บอกไป66มันออก65เนาะครับเนาะ
66ออก65
พีดไปแต้มเดียวนะครับ
นิดเดียวพี่น้อง ออก66ออก6556นะคะ
คุณตาเพิ่นก็ ฝันกับแม่นร้องเพลงก็ม่วนม่วนนะครับ <laughs> FC เพิ่นว่าโอ้ยคุณตาไปร้องเพลงม่วนแท้เพิ่นว่า
ร้องม่วนอยู่แต่ว่าหม่องได้หม่องบ่ได้
ครับ ครับ
บ่ลองให้ FC ฟังบ่คะนี่
ลืมไปเบิดเลยล่ะเพลงก็ได้จำได้แต่อัน
ครับ
เคยร้องกับลูกกับหลานยามมื้อคืน
อันคอนเซปต์เฮานี่ต้องร้องเพลงด้วยเนาะ
ครับ
ห้วย สร้างว่าแต่น้อเนาะ
เดี๋ยวเด้ออย่าฟ้าวให้
<laughs>
FC ข่อยเพิ่นถามอยู่เพิ่นอยากฟังนี่เพิ่นข่อยว่าข่อยขอตั้งกล้องตัวนี้ก่อน เพราะว่า FC มาเราคือร้องม่วนแต่ให้ไปอีหยังก็
แต่ว่างวดนี้
ไม่ทองคำบ่
แต่ว่างวดนี้ตัวเด็ดตัวดีแล้วเนาะเมื่อคืนฝันน่ะแม่นบ่
ก็ฝันอยู่เดิ
ครับ อ่ะใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวค่อยเล่าความฝันนะครับ
มันนั่น
รอเก็บตังค์
ก็จักสิเด็ดบ่เด็ดแล้วก็ฝันไป
แป๊บหนึ่ง ครับ
ผู้เฒ่าเนาะนอนหลับลงก็ฝันไปโลดละจักสิได้หยังนี้
เล่า ครับ
ค่ะ
เล่าความฝันให้ฟังเนาะตาเนาะ
เออ
ครับ
ถ้าเทียมันมีผู้สุขผู้ใส่ไปหานถือกเนาะ
ครับ
เธอเพิ่นสุกใส่
ถ้าเพิ่นทุกข์ใส่
งวดที่แล้วนี่เฮาได้ตัวใดก่อนน่ะ
งวดที่แล้วเนี่ยบ่ได้96 69 09 06นะ
ครับ
แต้มเดียวเนาะ
66บ้านเลขที่
อ๋อ
บ้านเลขที่ 66ครับ
66 เพิ่นเอาหามาใส่ซะบาดนี้
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคุณตานี่ฝันได้สองงวดติดเนาะครับเนาะที่ว่ายังก่อฝันมาจากไหนก่อตา
แม่น แม่น เที่ยวหนึงก็ฝันว่าพ่อกับแม่มาหา
ครับ
เที่ยวที่สองก็ฝันว่า
ค่ะ
ฝันเห็นคนตายญาติกันนี่ล่ะคนมา
ครับ
เลย
เพิ่นมาบอกเพิ่นโตเลยบ่ตา
เพิ่นมาบอก
ครับ
กะตีใส่อายุเจ้าของแน่กะตีใส่อันนี้นำนะ
อ๋อ ตอนนั้นมันออก62บ่ครับ
62
งวด62นะครับ คุณตาเพิ่นก็ฝันก็ถือว่า ตรงๆนะครับ
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณตาจะเล่าความฝันให้ฟังนะครับ
คุยไปเลย
อ๋อ ก็นึกว่าอิหยัง
ถามไปเลย กำลังตั้งกล้องคุยไปเลย
อ๋อ แสดงว่าคุณตาฝันตรงงวดแม่นบ่งวดนี้
ฝัน
ครับ
คืนกับฝัน
อืม ฝันมาจากไหนคุณตา
แต่ว่าก็ฝันเกี่ยวว่าอั่น หลวงตาเพิ่นมาเล่นนำหลานเนาะ
ครับ
ค่ะ
หลวงตาเพิ่นขึ้นมาเล่นนำหลาน
วัดปานเฮานี่บ่ครับ
วัดบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เคยมาเล่นนำเรื่อยๆนั่นล่ะ
ครับ
ผ่านมาคืนนี่อั่นเลขออกแล้วเนาะเลขออกแล้ววันที่1เนาะ
ครับ
บาดมาฝันเมื่อคืน ฝันว่าหลวงตาขึ้นมาแล้วเอากระเป๋าเพิ่นขึ้นมา กระเป๋าผ้าเพิ่นสีเหลืองๆเออยามเพิ่นเอามาโยนใส่อั่นตักหลานชาย
อืมยามเพิ่นน่ะบ่ครับ ครับ
เพิ่นเลยว่า
ค่ะ
เอาบักเหลี่ยมเงินมาสั่นหั่นล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ เอ้าว่าซั่นบอกให้หลานเปิดกระเป๋าออก
ครับ
บาดมันก็เลยไปเปิดกระเป๋าอันเหลืองๆออก เปิดออกแล้วเราก็จกเงินออกมาแล้วกำเงินถิ่มใส่ตักมัน ถิ่มใส่
อืมโยนใส่เลยหลวงตา
เออ ตาก็เลยเหลียวเบิ่งว้าย หลวงตาได้เงินมาแต่ไสหลายแท้หั่นว่าซั่นคือสิให้หลานหลายแท้ว่าซั่น
ครับ ครับ
เราไปกำขึ้นมาจั่งซี้ มีแต่เงินใบพันสามใบ
โอ้แบ่งพันสามใบ
อืม
แบงค์พันสามใบแล้วก็
อืม
บัดนี้ก็มีใบอีหยังของเลาแฟ้มของเลาที่เลาเอาไปเรียนหนังสือล่ะ
ครับเป็นตำราสิบ่ครับ
อันนี้มึงก็ อันนี้มึงก็เอาไปนำโลดว่าซั่นแล้วว่า
เป็นตำราบ่
เป็นแบบแฟ้มที่เพิ่นไปสอนนักเรียนเพิ่นเป็นพระสอนนักเรียนนะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ตาก็เลยว่าเอาคือสิให้มันหลายแท้ว่าซั่นตาได้เงินมาแต่ไส เอาให้โลดตาเอาให้มันว่าซั่น ไปกำขึ้นมาเบิ่งมีแต่เงินใบพันสามใบแต่ว่ามันบ่ได้เป็นสีคือเงินใบพันในบาทสีคือเงินใบร้อย
อืมสามใบ ครับ สีแดงแดง
สีแดงแดง <laughs> สีแดงแดงสามใบ
<laughs>
ค่ะ
แต่ว่ามันหังมีเลขเป็นเลข
1,000
เงิน1,000เลย
ครับ เป็นเลข1,000
เออ
แต่ว่านั่นแต่ว่าแบ่งพันนั้นเป็นสีแดงแดง
มันเป็นสีแดง
เฮ้
เอาก็แปลกใจอยู่เอา
คนครับ
เงินใบพันมันคือเป็นสีแดงว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอามานับเบิ่งก็เป็น สามเที่ยก็3,000คือเก่านับเบิ่งแล้วก็เป็นเงิน 3,000 เราก็เลยเอาให้เลยก็ไปเอานำเลา
อื ม ให้น้องพอดนี่บ่ให้ร้านนี่บ่
ให้น้องพอดนี่แหละ
ครับ อืม อ้าว
เออ
มันจะว่ามีโชคหรอบ่ตา
ก็จังว่า
เงิน3,000
<laughs> เงิน3,000
น้องพอดก็ยังเด็กน้อยอยู่เนาะครับเนาะ
เล็กน้อย
ก็ซอยกันตีความฝันของคุณตาเด้อครับเด้อ
ซอยกันตี ทางเทียเนาะตาฝันเห็นหลวงปู่หลวงตาจั่งซี้เนาะ
ครับมันสิเป็นจังได
ทางเทียก็ตีใส่เพิ่นเป็นเกศเด้พระมันเคยถือเด้
อืม ครับ
ตาตีเลขเป็นเกศ
ครับ
บัดเพิ่นเอามาให้หลานชายเนาะมันเป็นเด็กน้อยเนาะ
ครับ
ทางเทียหลานผู้ชายเด็กน้อยผู้ชายตาก็เป็นตีเป็นหนึ่งตีเป็นสองจั่งซี้
ครับ
ค่ะ
อืม7172
เกศหนึ่งเกศสอง ถ้ามันตีเป็นเลขแล้วเนาะ
อ่ะ ครับ
เกศหนึ่งเกศสอง
ครับ
7172
ถ้าลางคนเขาเจ้าก็ตีเด็กน้อยผู้ชายเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งเป็นสอง แต่ว่าตาตีเป็นหนึ่งเคยฝันได้เห็นเด็กน้อยยามใด
ค่ะ
ถ้าเป็นแม่ยิ่งสิเป็นสอง
อืม ครับ
นี่เราความฝันก็ฝันจังซี่ล่ะ
ครับ
ก็บ่ได้ฝัน
โอ้ลัทธิของตาตีเด็กหน่อยเป็นหนึ่ง
หลาย เป็นหนึ่ง
พระเป็นเจ็ดนะครับเนาะ
ก็แล้วแต่เพิ่น
เป็น 71
ผู้เพิ่นฟังนำเฮาหาเพิ่น
ครับ
คิดไปจังไดก็ให้เพิ่นตีไปเนาะ
ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
ซอยกันตี
เพื่อมีโชคมีลาภนะครับสำหรับความฝันของคุณตานะครับ
เพื่อมีโชค
คุณตาชิดนะครับ
ตีเป็นตัวใดก่อนนะสิ
ตีเป็น อันหลวงตาเพิ่นก็เป็นเกตเนาะคันตีเลข3ตัวก็ตีเกต1 เกต2จังซี่ล่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ71 72 เนาะค่ะเนาะ
เพราะนั้นน้องแพทย์น้องพอดแล้วก็เป็นเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เงิน 3,000 นั่นก็ เพื่อเฮาจะตีเงิน 3,000 มาเป็น0330จังซี่ก็ได้ตัด0ออกตัวนึงเนาะ
ครับ แสดงว่าคุณตาหลอบขอบ
0330ค่ะ
แต่ว่ามันเป็น 3,000 บ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเฮาเอา0ออกก็สิเป็น0330จังซี่คือสิซื้อ00ล้อมึงก็บ่แน่โดนๆมันก็ออกแต่หนึ่งอยู่เด้
ค่ะ
ครับ
00น่ะ
นานที่ปีหนเนาะค่ะเนาะแต่มันก็บ่มีความแน่นอนพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
โดนๆแม่น แต่กี้เขาเจ้าซื้อเลข500มันก็ยังถูกเนาะ
ค่ะ เอาผู้ใดเข้ามาติดตามอนาชิตนะคะซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่ถ้าอยากให้มาตามนาชิตอีกหรือว่าผู้ใดอยากฟังเพลงนะคะคอมเมนต์มาเบิ่งก็ดู เพิ่นกะ
เออ
ร้องให้ฟังเพิ่นว่าจักม่วนบ่ม่วนเพิ่นว่าอยากอายเพิ่นเด้เพิ่นว่าเจ๊ตังว่าซั่น
เออ อยากอายตัวเนาะมันบ่แม่นนักร้องอีหลีนักร้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำทงน้ำทา
ค่ะ เนี่ยนักร้องเลี้ยงงัว <laughs> เรามักร้องเพลงพี่น้องเจ๊ตัง
คนมักร้องซื่อๆเออ
เอาไม่ก็นะตาที่ตาฝัน
ก็เลย ชมเล่า
ตีความฝันเป็นตัวใดทุกคนเนี่ยครับ
ตีเป็นตัวเลขตัวฝัน
ครับ
ค่ะ
เนาะ ก็คิดว่าหลวงปู่หลวงตาเพิ่นเป็นพระตาก็ตีเป็นเลขเกต
ตีตัวใดตา
ครับ
ค่ะ
บาดน้องพอดก็ตีเป็น1เป็น2จังซี่นะ
ครับ71 72
71 72จังซี่ล่ะ
ทางผีมันจังโฮมบุญธรรมมันหอนสิทางสิ
71 72
71 72ค่ะ
บัดนี้คันสิตีเอาตามเงินก็มัน 3,000 เนาะ
สีมันจังบ่หอนทางผี
อืมครับครับ
3,000 ตาก็ ตัดศูนย์ออกไปซะตัวหนึ่งเป็น3003
ครับ
ค่ะ
หรืออยากซื้อลองเบิ่ง00ก็เอาไปนำก็ได้
ครับ
003จังซี่นะ
ศูนย์แน่ก็บ่แน่เด้เนาะ
003ถ้าบ่ว่ามันออก00ยากกันบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องเอา003จังซี่เอา3ไว้หลังก็ได้
ค่ะ
อืมครับ
อ๋อศูนย์
มันก็มีอยู่ 2อันครับ71 72แล้วครับเงินที่หลวงตาเอามาให้
ครับ
ค่ะ
3,000เนาะครับเนาะ
เงิน 3,000
อ่ะกับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะอาจจะเป็น
แต่ว่าเงินใบพันน่ะมันเป็นใบสีแดงบาดนี่คือใบลอยนี่
ครับ
มันก็เลยมีหนึ่ง
มันอาจจะเป็น
130
130ก็ได้เนาะ
เนาะ
แล้วก็คิดไปละซอยกันคิด
3003 อ่ะกลับ
มาเทื่อมัน
130
มาให้รถเนาะครับเนาะ
ใกล้
301ก็อาจจะเป็นได้เด้ เนาะนะสิ นะคะ
เพราะว่ากับหัวกับฝันเริ่มแรก
30ก็อาจจะเป็นได้นะคะท่านผู้ชม
มันบ่แน่บ่นอนความฝันเฮาก็ได้ห่างเที่ยก็ถือโป๊ะก็มี
ครับ
ให้ FC ตีซอยกันเนาะนะชิดเนาะนะคะ
เออ เออ ถ้ามันใกล้เคียงอีหยังก็
ครับ
พิจารณาเบิ่ง
บ่แน่เนาะครับ อาจจะมีโชคเนาะตาเนาะ
ว่าแน่อาจจะมีโชค
สวัสดีคุณทองอำบ่สวัสดีคุณเจรินนะคะ สวัสดีคุณดวงจันทร์มันหมานเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็ FC คุณเยาวรัตน์บอกว่า เสียงลุงเพราะมากค่ะวสันปาดสม
<laughs> ฟังอยู่ไสน้อคือว่าเพราะเนาะ
อันได้ยินอยู่ไสจ้า อันนาซิดเพิ่นถามว่าได้ยินจากช่องใดน้อ
ได้ยินอยู่ไสก็สิว่าเพราะเนาะ
เพิ่นว่าเจ้าร้องเพลงเพราะ
<laughs>
ใครอยากฟังเสียงของนาชิดนะคะ คอมเมนต์มาให้หน่อยว่า ขอฟังสักเพลง แล้วก็อยากฟังเพลงอะไรคอมเมนต์หน่อยนะคะ เพื่อว่าเพิ่นอาจจะร้องให้เฮาฟังได้พี่น้อง
เออ
นะคะ ถ้าแม่นว่า FC อยากฟังนี่ก็บ่แน่เด้เพิ่นอาจจะ ร้องให้เฮาฟังน่ะสินะถ้า FC บ่คอมเมนต์มาเพิ่นก็บ่กล้าร้องเด้ย้าน
บ่กล้าร้องแหล้วเนาะคันอยากฟังอีหลีก็สิร้องให้ฟังอยู่
เนาะ นั่นนั่นตบมือแล้วเร็ว
ลองส่งเข้ามาเบิ่งดูไผอยากฟังเอา
นั่น ถ้างั้นขอเสียงหน่อยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะฟังเสียงนาชิด หรือว่าท่านไหนที่ยังไม่เคย ฟังนะคะ บางคนที่ฟังแล้วบอกว่า น้าชิดนะคะ คนเลี้ยงวัว ร้องเพลงเพราะมาก อยากให้ไปที่อีหยังก่อนรายการอีหยังก่อนไม้ทองคำบ่อีหยังคนว่าหั่นนะ
<laughs> ไม่ต้องค้ำบ่
จ้า แมน มี FC
ไปบ่ได้เด้บ่มีเงินค่ารถคันถูกเลขได้เงินพุ่นล่ะ FC ส่งมาให้พุ่นล่ะ
เนาะ
ลองสิได้ไปลองเบิ่ง <laughs> ค่ารถก็บ่แม่นน้อยๆนะ
เอา FC ตบมือมาแล้วนะซิด เพิ่นว่าอยากฟังอยู่ว่าซั่น
ก่อนจะฟังเพลงนะครับ เดี๋ยว แอดมินมาถามคุณตาซะก่อนนะครับ
ค่ะ
สำหรับแนวทางสองโตวคุณตามักตัวใดที่สุด71 72 03 30
มักเก็ตที่เกี่ยวกับหลวงตาล่ะ
ครับ
มักเก็ต1 เก็ต2จังซี้
ครับมัก71 72 นะครับเนาะจะได้วงกลมไว้นะครับ
เก็ต1 เก็ต2
อ่ะแนวทางสามตัวคุณตากติกจากความฝันให้สองชุดนะครับ003กับ130นะครับ สำหรับเลขชอบคุณตามั่นใจก็คือ7172นะครับ เพราะว่าหลวงตาเป็น7น้อง หลานนะครับหลานของ ตานะครับเพิ่นว่า
น้องพอด
น้องพอดเป็นเด็กหน่อยเพิ่นก็ตีเป็น1เป็น2นะครับ 7172นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวกันเพิ่นบอกว่าฝันว่าหลวงตาให้เงิน 3,000 3,000 อาจจะเป็น3003ก็ได้นะครับกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ อ่ะก่อนจะฟังเพลงพี่น้อง ให้คุณตาโชว์ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภไปฟังเบิ้งซะก่อนนะครับเนาะ ก่อนจะไปฟังเพลง ปิดท้ายนะครับ
FC คอมเมนต์มาเราได้อยากฟังเพลงนี่ <laughs> อ่ะ
ตัวเลขแนวทาง
เอาตัวเลขก่อนพี่น้อง
ตัวเลขโชคลาภของคุณตาไปก่อนด้วยครับเด้อ
อ่ะก่อนที่จะฟังเพลงนะคะ ก็ สำหรับ ตัวเลขนะคะ เอาความฝันไปก่อนนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก่อนค่ะ ใครอยาก